ก็มาลุยต่อเลยนะคุณผู้ชมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่ที่เกม น้องหมานั่นเองนะผู้ชมนะผมก็ไม่รู้แม่งชื่ออะไรผมเรียกว่าน้องหมาแล้วกันนะผู้ชมนะมาวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมนี้ให้รู้จักนะครับเป็นที่นิยมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่นิยมสำหรับอ่าวัยรุ่นนะผู้ชมนะ แต่คนที่อายุเยอะๆแล้วก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำเกมนี้ให้รู้จักนะผู้ชมนะก็เป็นเกมที่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นั่นเองนะผู้ชมนะ ต่ำสุดเลยต่ำสุดเลยต่ำสุดเลยไม่ไหวโอเคนี่ bet สิบก็ราวๆหนึ่งพันบาทนะครับแต่ว่าการที่เราซื้อไปนะผู้ชมนะจะมีแบบวายค้างกับวายไม่ค้าง แต่สำหรับผมแล้วนี่คือผมก็จะซื้อแบบวายไม่ค้างนะผู้ชมนะคือส่วมเอ้ยส่วมส่วมเขาว่าสุ่มดวงเอานะผู้ชมนะก็โอเคลุยกันต่อเลยนะครับผมไป นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะผมซื้อ bet สิบก่อนนะครับไม้แรกซื้อ หนึ่งพัน บาทนะผู้ชมนะนี่ครับคือมันจะมาสองแบบนะผู้ชมนะก็สามารถแบบวายค้างกับวายไม่ค้างก็คือผมจะเลือกแบบวายไม่ค้างคือดวงกูกูลุ้นมันกว่าเอาเด มาเอาแบบดวงลุ้นมันกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ไม่มีวายครับผู้ชมถ้าเกิดมีวายค้างคือมันจะหมุนค้างเนี่ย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  โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คือถ้าแตกมาก็หนักนะฮะผมบอกไว้ก่อนแต่ว่าก็อยู่ที่เวด้วยนะเวของเกมด้วยแต่ละเกมคือจะไม่เหมือนกันนะ นี่ไม่แตกเลย นี่เริ่มเกลือแล้วไงไม้แรกก็เอากูแล้ว นี่ไง คือสิบห้ารอบนะ อยากได้เวสวยๆนะผู้ชมนะอีกตัวนึง เออนี่แหละแจมแจมลูกแจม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  เท่าไหร่แจมแจมครับเท่าไหร่ครับพันเจ็ดมาดิคุ้มมาไม้แรกเป็นไง ผมบอกแล้วผู้ชมคือเราสามารถเลือกได้นะครับวายค้างกับวายไม่ค้างแต่ว่าวายค้างก็คือมันมันไม่ ไม่ค่อยมันนะผู้ชมมันไม่ได้ลุ้นน่ะแต่ว่าตัวนี้มันลุ้นกว่านะ เออแบบวายไม่ค้างก็คือเราสุ่มเอาแบบอย่างเงี้ยดีกว่าเพราะว่า แต่รอบนี้ก็จะเป็นคูณสามคูณสามนะครับแล้วก็คูณสองนะครับรวมแล้วก็ประมาณคูณสิบเอ็ดนั่นเองนะผู้ชมนะแต่โดนตัวแพงไปเลย เอาตัวแพงไปลูกเอาตัวแพงไปกำไรเจ็ดร้อยแล้วลูกแล้วเหลือเก้ารอบในมือครับผมฟีเจอร์มาวัดต่อ อีกเก้ารอบในมือฟีเจอร์ขออีกนิดนึงขอสักสองพันไปลูกมาเกมเนี้ย สองพันห้าก็ได้อะ กำไรพันห้าครับ ย้ำนะครับคือการแนะนำเกมนะไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายนะครับผม อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยไปเกิดไกลเนี่ยเวอะเวมันช่องเล็กๆเนี่ยผมมองว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับเวช่องเล็กโอ้ยได้อยู่ แต่ถูกกว่าเจ็ดบาทโอ้ นี่ โอ้ยคูณมาน้อยจัง เวอย่างดีเลยเวหมื่นแปดผู้ชมโอ้โหแต่ คูณมาน้อยอ่ะผมว่าต้องมีซ้ำว่ะ ต้องซ้ำแล้วอย่างเงี้ย ขออีกทีนึงท้ายพายุเร็ว โอ้สุดซอยว่ะสามสิบสองบาท ตัวถูกไปถ้าเกิดเชื่อมแถวหน้านะกับแถว เรียบร้อยเสร็จเรานะผู้ชมนะอันนี้น้อยไปครับ ผมไม่ปลื้มเดี๋ยวผมเอาต่อ เอา bet เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม bet ได้นะ เอา bet เอา bet สิบห้าแล้วกันนะซื้ออยู่ที่พันห้าครับ จัดเลย จัดเลยเหมือนเดิมครับวายไม่ค้างนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่ถ้าสี่ตัวมันก็จะเพิ่มให้เราไปเรื่อยนะครับ scatter ก็อาจจะจากเจ็ด เจ็ดก็อาจจะกลายเป็น เก้าจากสิบห้าก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ดอกแรกก็โอเคสามบาทก็เอาครับไม่มีคูณ ว้าวอีกแล้ว นี่ นี่ โอ้โหตัวถูก ยี่สิบเจ็ดบาทเองเหรอลูก ตัวถูกไป คูณสามคูณสอง โอ้ไม่ถึงครับผู้ชม มันไม่ถึงว่ะมันไปไม่ถึงว่ะ โอ้กด น่าจะโดนครับไม้นี่ ก็คือต้องไปลุ้นท้ายๆเอาแล้วแหละ เฮ้ย เอ้ย โอ้ไม่ถึงว่ะ สามร้อยครับผู้ชมสามร้อยสิบบาท มีเจ็ดรอบจะได้ไหมวันนี้กำลงกำไรเนี่ย แล้ววายมาตกอะไรอย่างนี้เนี่ยแม่ง ไม่โอเคเลยนะผู้ชมนะ โอ้โหเลี้ยงกันอีก โอ้ยไปเลี้ยงแถวแรกทำไมล่ะลูก เอออีกอีกแถวนึงอีกอีกอีกได้ไหม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาหูยเท่าไหร่ สี่พันสามมาแล้วมาแล้วบอกแล้วครับอย่าอย่าอย่ามาแล้วมาแล้ว แม่ต้องให้ต่อครับต้องให้ต่อทุกวันนี้ต้องให้ต่อ <laughs> มันต้องให้ต่อนะผู้ชมนะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ช่วงแรกไม่ได้ไม่เป็นไรครับช่วงหลังก็ได้อยู่ <laughs> โอ้น้องหมาน้องหมาก็ถือว่าทรงดีเหมือนกันนะครับ ถือว่าได้ได้ได้พอได้อยู่ครับ มารอบนี้ไม่เสียเปล่านะผู้ชมนะ สี่พันกว่าครับสี่พันสามแล้วเหลือในมืออีกสี่รอบนะผู้ชมนะ จะแตกไม่แตกตอนนี้ไปเลยครับตามสบายครับผู้ชม เอออีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ไม่แตก แต่คูณสองเองเลยนะผู้ชมเอ้ย เอ้ยเว เอ้ยเวมาอย่างนี้เอ้าเวมาอย่างนี้ เวมาอย่างนี้แถวหน้าล่ะ นี่ไงผมบอกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไง เอ้าแถวหน้าได้อย่างนี้ก็สวยดิ ได้อยู่หกสิบบาทโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ตึงๆ <laughs> พอได้นะผู้ชมนะโอ้ สี่พันแปดร้อย ครับ ก็เป็นไงครับผมสำหรับน้องหมาผมก็ถือว่าโอเคในด้านหนึ่งในระดับหนึ่งนะผู้ชมนะก็ขอฝากช่อง YouTube ไว้แค่นี้นะผู้ชมนะช่อง YouTube ก็มีอ่าลบสองร้อย ไอ คิว นะครับ search ได้เลยนะครับลบสองร้อยแล้วก็ ไอ คิว ข้างหลังนะผู้ชมนะก็ฝากกดติดตามผลงานไปด้วยนะผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ